สวัสดีครับ ผมนายวีรทัศน์ศรีจันทร์รหัสนักศึกษา 5310063242 ครับก็วันนี้ครับมาทำเฟืองจักรยานนะครับ ก็คลิกที่ New นะครับ เลือก Part นะครับ แล้วก็ไปที่ Sketch นะครับ เลือก Sketch เลือก Front Plane นะครับ เลือกเป็นวงกลมนะครับ แล้วก็สร้างวงกลมมา2วงนะครับ แล้วก็ใส่ Dimension นะครับ 114 นะครับ 140 นะครับ ข้างใน 20 นะครับ ครับแล้วก็คลิกที่เส้นตรงนะครับ ก็วาดนะครับ ครับแล้วก็ใส่ dimension นะครับ 10 นะครับ ก็จากข้างบนถึงศูนย์กลางวงกลมครับ 15 นะครับ อันนี้ 5 ครับ แล้วก็ทิมเส้นนี้ออกนะครับ ก็ไปที่ extrude นะครับ 3 มิลนะครับ ก็จะได้จานวงกลมนะครับ ก็คลิกที่ select นะครับ เลือก chamfer นะครับ ตรงนี้ 3 นะครับ แล้วก็มุม 10 10 นะครับ ก็เลือกเส้นนี้ครับ กับเส้นนี้ครับ ครับต่อไปครับก็คลิกที่สเก็ตนะครับเลือกสเก็ตเลือกที่ plane นี้นะครับ แล้วก็ เลือก center line นะครับ ลากขึ้นไปเลยครับ ก็วาดวงกลมนะครับ2วงนะครับ ใส่ dimension นะครับ ข้างบนนี้ 10 นะครับ ข้างล่าง 6 นะครับ ก็ตรงนี้ 45 นะครับ ข้างบนถึงเส้นนี้นะครับ 70 นะครับ ครับได้แล้วก็ extrude cut นะครับ ครับผมเมื่อได้แบบนี้นะครับ ก็คลิกที่ view นะครับ แล้วก็เลือก temporary axis นะครับ จะสังเกตว่าเห็นแกนวงกลมอันนี้นะครับ แล้วก็ เลือก pattern นะครับเลือก circular นะครับ อันนี้นะครับเลือกแกนตรงกลางนะครับ แล้วก็360องศา38นะครับอันนี้ให้เลือกเป็น extrude cut นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ได้นะครับเฟืองล้อจักรยานนะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ